NocNoc พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโต โหลด NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต
ดูเหมือนว่าจากตอนแรกที่สเปนจบอันดับสองจากรอบแบ่งกลุ่มดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีเพราะว่าได้หนีทั้งโครเอเชียหรือจะบราซิลหากเข้ารอบรองแต่แน่นอนแล้วว่าตอนนี้ผลลัพธ์กลับบอกว่าไม่ดีซะละมึงเมื่อคืนนี้พวกเขาหนีเสือมาปะจระเข้อย่างโมร็อกโกโชว์ของว่าข้านี่แหละคือม้ามืดบอลโลกครั้งนี้ด้วยการพลิกชนะทัพกระทิงเคยดุด้วยการดวลจุดโทษแบบสามประตูต่อศูนย์ว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเรานะครับไม่พลาดที่จะมาฝอยหลังเกมที่เต็มไปด้วยประเด็นให้พูดถึงกันมากมายอย่างเกมนี้กันเลยครับเริ่มจากการเล่นเกมในเวลายันต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเมื่อคืนนี้ของสเปนนะครับอธิบายง่ายๆด้วยสามคำว่าคือดีแต่บ้อล่อไม่เป็นเพราะว่าแม้พวกเขาจะครองบอลถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลปลดล็อกสกินเกินพันครั้งแต่ทว่าท้ายสุดนะครับก็หาโอกาสยิงตรงกรอบได้เพียงสองรอบจากหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไม่แปลกเลยที่จะไม่มีสักประตูเดียวจากมาครั้งยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เคยสร้างความประทับใจไปถึงรอบรองโดยสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกไวกว่านี้หลายคุ้มส่วนปัจจุบันนะครับกลายเป็นเน้นแต่ครองเอาแต่ชัวร์เคาะไปเคาะมาใครเห็นก็เดาได้รับมือได้เพราะรู้แน่ๆว่าสเปนจะมาไม้ไหนและแน่นอนสำหรับกุนซือหลุยเอนริเก้จากที่เคยได้รับเครดิตจากผลงานเก่าๆมาวันนี้ก็ยังไม่ได้สามารถพาชาติประสบความสำเร็จแถมยังตกรอบเร็วตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายและจากผลงานนัดแรกที่เปิดมาชนะคอสตาริกาถึง เจ็ดศูนย์ แต่หลังจากนั้น สาม นัดหลังสุดพวกเขาไม่ชนะอีกเลยจึงไม่แปลกที่เอนริเก้จะโดนตำหนิสารพัดทั้งเรื่องแท็กติกที่ซ้ำซากจำเจการเปลี่ยนสำรองที่ทำให้เกมแย่ลงมากกว่าดีหรือจะเป็นการเลือกใช้นักเตะเดิมๆจนเหมือนลูกรักยาวไปจนการโดนติตั้งแต่เรื่องการไม่เลือกผู้เล่นบางคนมาติดทีมชาติครั้งนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการตกรอบตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายมันจะทำให้อนาคตของเอนริเก้ตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามว่าทัพสเปนจะยังเชื่อใจและใช้งานกุนซือรายนี้ต่อไปหรือเปล่าและในส่วนเรื่องของการดวลจุดโทษแน่นอนแหละครับว่าเหมือนอะไรที่หลายฝ่ายพูดคือเหมือนสเปนจะโดนคำสาปเล่นงานอีกครั้งทั้งที่กุนซือเอนริเก้บอกก่อนว่าลูกทีมซ้อมการยิงจุดโทษมาเป็นพันครั้งอาจสร้างความมั่นใจแต่ทว่าพอลงดวลเป้าจริงก็เห็นได้ชัดว่าหน้านักเตะสเปนดูกังวลจนเป็นไก่ต้มแน่นอนแหละครับก็ต้องชมว่ายาซีนโบโน่ผู้รักษาประตูของโมร็อกโกเซฟได้โคตรดีแต่ก็อดติการยิงของพลพรรคกระทิงดุไม่ได้ยิ่งมาเราเห็นฝั่งโมร็อกโกยิงกันอย่างมั่นใจกว่าชัดเจนซึ่งเรื่องนี้นะครับเราคิดก็ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าว่าการปล่อยให้ทีมที่ตกเป็นรองได้มีโอกาสรอดไปถึงดวลจุดโทษดูจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเพราะมันจะทำให้ทีมเหล่านี้มีแรงฮึดในขณะที่ฝั่งตัวเองก็กำลังใจถดถอยลงเห็นจากการซ้อมจุดโทษนับพันครั้งก็ยังไม่ช่วยยิงยังไม่เข้าสักเม็ดเดียวยังไงกันวะเนี่ยซึ่งนั่นก็ทำให้สเปนนะครับกลายเป็นชาติที่แพ้การดวลจุดโทษมากที่สุดในประวัติศาสตร์บอลโลกด้วยจำนวนถึงสี่รอบต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้อาถรรพ์สำหรับสเปนจริงๆและก็ทิ้งท้ายประเด็นใหญ่พลาดไม่ได้ครับต้องขอชื่นชมทีมชาติโมร็อกโกที่เล่นได้อย่างไม่ใช่แค่ยอดเยี่ยมแต่พวกเขาทำให้เราได้เห็นว่าโมร็อกโกลงเล่นเกมนี้ด้วยชีวิตและจิตวิญญาณมีการวางแผนอย่างรอบคอบและทั้งทีมก็เป็นหนึ่งเดียวสามารถทำตามแผนได้เป็นอย่างดีแม้จะผ่านเข้ารอบแบบที่คนเรียกว่าม้ามืดแต่สิ่งใหญ่ๆสำคัญหลายคนอาจจะมองข้ามไปคือโมร็อกโกจริงๆแล้วเป็นทีมที่มีฟอร์มเกมรับดีที่สุดเกมหนึ่งของบอลโลกครั้งนี้เลยครับโมร็อกโกเสียเพียงแค่ประตูเดียวจากสี่นัดและก็มาจากลูกที่เขาทำเข้าประตูตัวเองยังไม่มีใครสามารถยิงพวกเขาได้และก็ยังไร้พ่ายด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเราขอให้เครดิตทุกอย่างกับโมร็อกโกจริงๆที่สามารถพาเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเวิลด์คัพได้เป็นครั้งแรกและก็ยังเป็นชาติแอฟริกาชาติเดียวที่ยังเหลืออยู่และชาติเดียวที่ไม่ใช่จากยุโรปหรืออเมริกาใต้ในรอบแปดทีมสุดท้ายและการบุกเข้าไปเจอกับโปรตุเกสอีกของแข็งโป๊กก็ต้องมารอดูกันละครับว่าโมร็อกโกจะยังคงฟอร์มเหนียวแน่นได้หรือเปล่าเมื่อเจอกับทีมที่กำลังคึกเพิ่งยิงกระจุยกระจายอย่างทัพฝอยทองกันนะครับและท้ายที่สุดจริงๆนี้ก็ต้องขอแวะกลับไปที่สเปนเพราะอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ตอนต้นครับว่าเห็นได้ชัดว่าสเปนนั้นไม่ได้หนีแค่โครเอเชียหนีบราซิลหรือหนีไม่เจอโปรตุเกสตามนัดแต่ทว่าพวกเขาเล่นหนีกลับบ้านก่อนจอดตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายดูเหมือนคงต้องใช้เวลาอีกสักพักแหละครับกว่าสเปนจะกลับมาเป็นกระทิงดุแบบที่เราเราเคยรู้จักกันเมื่อปี สองพันสิบ นู่นเลยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ
NocNoc พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโตโหลด NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต